Capture ความพยายามครั้งที่สองในการสตรีม มาแล้วมาแล้ว Let's go Let's go เข้าเกมเข้าเกม มาดูดิว่าฝนยังไม่มาแต่กำลังมาจะสตรีมได้ไหม <coughs> กับวอลแวร์ชายฉกรรจ์เพิ่งตื่น สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เน็ตช้าป่ะ มันยังไม่รู้อ่ะ มันต้องเล่นก่อนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือตาแรกจะบอกทุกอย่างเลยนะ <laughs> โอเคครับผมมา ใครที่อยากจะเล่นด้วยกันเข้ามาเลยเข้ามาเลย ไม่ได้ล้างทาครีมแล้ว เดี๋ยวครีมออกหมด ประวัติเขาเท่ว่ะ โอ้ อยู่แล้วอะนะ วันนี้อะไรมีแข่งด้วยเหรอ มีหลายคู่เลยนี่ มีอะไรบ้าง ไทยแลนด์เข้า ไทยแลนด์ชนะอยู่แล้ว ลุงหนูพักก่อนเพิ่งเล่นจบอ้าวตัวแบก คิดถึงแฟน อ๋อ ไปไปไป เราจะไปขัดขวางความรักของเขาไม่ได้ โอเคขาดอยู่2ที่นะครับผม ใครที่จะเข้ามาเล่นก็บอกพี่ด้วยนะว่ากี่ดาวนะครับ ที่เข้ามาเล่นเนาะ สวัสดีคนดูทั้ง7คนด้วยนะครับผม ตอนนี้ขาดอยู่2ที่นะจ๊ะ เลขห้อง 371663 ไม่ได้ซีเรียสนะ เข้ามาเล่นกันได้นะจ๊ะ น้องที่เข้ามากี่ดาวเหรอ ตำแหน่งอะไรวัยรุ่น ไอแปงเล่นปะ ตึ๊บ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  เอาเปลนสายแบกของเราบอกว่าขอพักก่อน ตึ๊ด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  โอเค น้องแปงกำลังเข้าเกม มาค่ะอีกคนนึง มีใครกำลังเข้าไหม ถ้าไม่มีพี่จะได้เชิญทั่วไป คนที่4ยังไม่ตอบเลย คนที่4มาจากไหนอะ นายนะ เอา อันนี้นายเหรอ อันนี้นายหรือแปงอะ <coughs> เดี๋ยวเปิดไมค์ในเกม เดี๋ยวถามคนที่สี่ก่อน พี่แปงเล่นไหมอ่ะ เล่นไหมล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เห็นพูดอะไรนี่ มีใครเล่นบอ มีใครเล่นบอ ไม่มีเดี๋ยวกดอันนั้นไปละ แล้วคนสี่วีชวนมาเหรอ หรือยังไง คนที่สี่เพื่อนใคร คนสี่เพื่อนใคร คือเงียบเงียบเงียบมากอะถามไม่ตอบเลยอะเข้ามาเองครับ <coughs> คือเขาเดารหัสมาเหรอ หรือว่าเขาผ่านดูผ่าน stream วะเนี่ย อ้าว แล้วไม่บอก พี่ถามตั้งนาน โอเคนะครับผมก็ คนดูเข้ามาคนหนึ่งเนาะ มาเดี๋ยวตำแหน่งอะไรอะ ตำแหน่งอะไร ตำแหน่งอะไร เราขาดอะไร โอเค ขอเลือกทั้งหมดเลยกันละกัน ส่วนใหญ่สุ่มแบบนี้จะเจอคนไม่ค่อยเป็นงานอะแต่ทำใจคนไม่ครบ นายถามมันถามดิกี่ดาว ตำแหน่งอะไรถามไว้ด้วย ขาดอะไรครับ 25ครับ โอเค ไป เราทดแทนกันได้ ใครขาดอะไรทดแทนกันได้ เอ้ย ลืมเปิดเสียงเกมอะเมื่อวานดู stream ย้อนหลัง มันรู้สึกว่าเสียงเกมมันเบาไป ไม่เป็นไร ครั้งต่อไปค่อยว่ากัน ใครที่เข้ามาและอยากเล่นด้วยกันก็คอมเมนต์ได้จะได้รอนะครับ ก็ขาดอยู่2คน ถ้าจะเล่น carry ฉันก็ jungle แหละ คน3 off เนาะ คนสุดท้ายเล่น carry ว่ะ โจ๊กเกอร์ป่าอีกแล้ววะท่าน เฮ้ยเด็กชายนายเปิดไมค์เหรอได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก หายาเต้ตัวอะไรหลุดอ่ะ นี่ตัวอะไรหลุดเนาะโอเค ไอบีดู stream ปะ เดี๋ยวขอดูเลือกตัวก่อนนะบีใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งเอาเฟอร์บี้โอ้ย อาเลเตอร์ เด็กชายนายเล่นแก๊กว่ะ ฉันจะไปเลนกลางเอา บีออฟเหรอ อาเรน ไม่เลือกตำแหน่งอ่ะโดนแย่งเล่นเลย
โหลได้ยินป่ะครับ พัดลม
ไม่ต้องตกใจทุกคนอยู่ในความสงบ ฝั่งตรงข้าม โอ้มันเน้น combo เว้ย combo โอ้โหเจ๋งจัง เอลสุกิลเดอร์ยืนนิ่งไม่ได้เลยบอกเลย ไม่เป็นไรขอให้เน็ตคงที่อ่ะขอไม่ให้เน็ตตัดเหมือนเมื่อวานก็พอแล้ว เน็ตขาดสะบั้นก็ปิด stream แค่นั้นเอง สลับเลนกับผมนะ ไม่อยากเจอเอลสุ เบเบ คน น้องบอกว่าน้องคนหนึ่งไม่ใช่น้องคนหนึ่งดิไอ้นั้นมันจะไป off อะ บีไปเลน carry นะ เดี๋ยวเล่นคนเดียวตอนนี้มีอเลเตอร์เราต้องไปเป็นทีม มันตัวแก้ทาง มันเป็นตัวแพ้ทางอ่ะมันเลยไปออฟไฮยาเตะมันเล่นออฟได้ มันจะไปเจอกับไอ อาเลน เจอไปเถอะนะเล่นกับไอ้นายอ่ะเล่นกับเขาเดี๋ยวเขาฟาร์มแล้วไปแก๊ง อย่าไก่อ่อนดีแล้วได้รับกอเรียส กอเรียสก็ไม่รู้เรื่องเลย เราจะไม่หวั่นกับอะไรทั้งนั้นตัวตึงตัวตึง เล่นกับนายไก่เลยใช่ ลากเลสออกเลยเด้อ นายไปโซนให้พี่ก็ได้ ไปโซนให้กูก็ได้ เดี๋ยวฟาร์มเอง ระวังเลนหายก็พอ รอไปแก๊ง เราต้องรีบเดินเกม
มันลงไปกลางสองตัวนะ
อ๋อคนที่เปิดไมค์แล้วลมเข้านี่คือ
ตัวบัฟแดง
อันนี้เหรอ ตอนแรกนึกว่านาย ไม่เอากันละกัน ไปเดี๋ยวเราพยายามเล่นข้างล่าง ตัดกลางเพื่อนเล็กน้อยถึงปานกลาง โอเค บวกบวกบวกเอ้ย กูจะติ๊กบวกกูไปติ๊กถอย เดี๋ยวเราขอตอดด้วงก่อน
ดวงอยู่ว่า
อุ้ย เจ็บอยู่นะ เฮ้ยมันจับไปแล้วมันจับไปแล้ว ด้วงเจ็บหนักด้วงเจ็บหนัก โอเคจะได้เวลาฟาร์มเพิ่ม เฮ้ยเล่นได้นะ มาจัดมาจัดมา ดึงแบบนี้สาวกรีดบอกเลย โดนไหมนะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ย
หายนะ หายสามหายสาม
กันให้หน่อยอย่าให้โดนยิง อย่าให้โดนยิงกันให้หน่อย